จบ เนี่ยเจ
เดี๋ยวตัดครับ
ไม่น่ากินสักอย่างเลย
หลวงปู่เดี๋ยว
แต่ที่วัดนี้เขามีให้กินนะเขามีเปิดให้กินแต่หลวงปู่ก็จะเน้นว่าผักอย่างเดียวผัดผัก
ครับ
อย่าไปทำอะไรให้มันเป็นแม้แต่ไส้หมูไส้หมาไอ้โปรตีนที่มีกลิ่นเนื้อกลิ่นอะไรอย่าให้มันมีเข้ามา ถ้าอยากกินก็ไปกินอย่ามาบอกว่าเจถ้าเจจริงๆก็คือต้องไม่มีเครื่องประกอบให้มันไปเห็นว่าเป็นเนื้อสัตว์มาประกอบ แต่อ้างว่านี่มันทำจากไอ้นู่นไอ้นี่ก็ไม่ได้นั่น มันตอแหลแล้ว มันหลอก คือหลอกเราตัวเองไม่พอ เราไปหลอกคนอื่นด้วยหลอกเทวดาฟ้าดินด้วยหลอกเจ้าหลอกผีด้วย นี่ไม่ถูกต้อง กินผักก็คือกินผักกินผัดผักใส่น้ำปลาใส่เกลืออะไรก็ว่าไป แล้วแต่10 วันเขาก็มีให้กินเขาเลี้ยงฟรีตลอดที่นี่เขา10 วัน 10 คืนใครจะหิ้วกลับบ้านเขาก็มีอนุญาตแล้วก็มีแจกทานทุกวัน วันหนึ่งร้อยกว่าครอบครัว ที่นี่คุณสุภาก็จัดทำใหญ่โต แจกทานทุกวัน ก็ใครว่างก็มากินกับเขาเขาจะเปิดงานวันที่เท่าไหร่ไม่แน่ใจ
วันที่14ครับ
แล้วก็สุดท้ายมีวันทิ้งกระจาดมีอะไรด้วยลอยเขาเรียกลอยบาปลอยเคราะห์อะไรของเขาก็ทำกระทงทำอะไรลอย จบ
ก็เชิญชวนนะครับพุทธศาสนิกชนทุกท่านรวมถึงคุณผู้ชมด้วยนะฮะก็ หลายๆงานบุญนะครับตั้งแต่วันที่30กันยาวันกตัญญูนะครับที่วัดอ้อน้อยแห่งนี้นะครับก็ในช่วงบ่ายจะมีสวดพระมาลัยด้วยนะครับย้ำเรื่องของนรกทั้ง8ขุมนะครับแล้วก็ในส่วนของวันที่7ตุลาคมนะครับตั้งแต่ 6 นาฬิกาถึง 12 นาฬิกาเรื่องของการจำหน่ายสินค้าราคาถูกลด 50-70% นะครับทุกสัปดาห์แรกซึ่งในส่วนของทางวัดอ้อน้อยทางหลวงปู่เองนะครับได้ดำเนินกิจกรรมแบบนี้มาอย่างต่อเนื่องแล้วนะครับแล้วก็ 14 ถึง 23 ตุลาคมนะครับเทศกาลกินเจเดือน 9 นะครับที่โรงเจหอคุณธรรมฟ้าที่วัดอ้อน้อยแห่งนี้ต่อเนื่องกันไปนะครับถึงวันที่ 20 ตุลาคมนะครับการเจริญพระพุทธมนต์ถวายแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัววันนั้นผมเห็นหลวงปู่แล้วก็หลายๆคนออกทีวีด้วย
อ๋อใช่สัปดาห์ที่3เสาร์ที่3ใช่ไหม
ครับ
เสาร์ที่3ของทุกเดือนจนถึงธันวาเราจะไปพร้อมกันที่โรงพยาบาลศิริราช
ใช่ครับ
เพื่อเจริญพระพุทธมนต์ถวายพระราชกุศลต่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและพระบรมราชินีนาถ เอาความรักที่มีอยู่ในหัวใจเราออกมาเป็นพลีต่อแผ่นดินให้พระองค์ท่านได้เห็นได้สัมผัสได้บ้างอย่าเก็บความรักลึกเกินไปนั่ง ทุกคนรักในหลวงรักพระราชินีรักแต่ปากแต่ไม่ให้แต่ท่านได้พึ่งรักเราได้งั้นเรามีโอกาสได้แสดงรักของเราให้เป็นที่พึ่งของท่านของแผ่นดินได้ก็ควรจะออกไปแสดง หรือไปทำความกตัญญูกตเวทีตาถวายพระพรตอนนี้ล้นเกล้าทั้งสองพระองค์ก็ทรงพระประชวร มีพระพลานามัยที่ไม่แข็งแรงพระ อายุไข สุขภาพก็ไม่ใช่ว่าจะเหมือนคนปกติธรรมดาทั่วไปเพราะท่านทรงงานมันหนักหนาสาหัสนัก แล้วท่านก็พูดเป็นภาษาชาวบ้านก็บอกว่าแก่มากแล้ว เราเป็นลูกเป็นหลานท่านก็ควรจะไปทำให้ท่านรู้สึกซาบซึ้งหรือไม่ก็ภาคภูมิใจ สุขกายสบายใจว่ายังมีลูกมีหลานคอยมาเฝ้าดูแลหลวงปู่สังเกตดูว่า เวลาหลวงปู่ไปคุยกับย่าเมื่อวานนี้ ไปดูในสวนผักไปเก็บไอ้ พอดีไอ้ผักอะไร ไอ้มะเขือเทศมันสุกปลูกเอาไว้ มันไร้สารสุกแล้วก็เก็บมาได้ข้าวโพดอ่อนมา แล้วก็ถามย่า กินข้าวยังกินแล้วเดี๋ยวจะต้มซุปให้ กินอีกแล้ว แต่ก็มีความสุขนะมีความสุขที่จะได้กินแล้วก็นั่งต้มซุปให้แกกิน เห็นแกกินแล้วก็ คือคนแก่เนี่ยอยากอยู่ใกล้ลูกหลาน ในหลวงพระราชินีก็เหมือนกันน่ะอยากเห็นหน้าพวกเราอยากได้ รู้ว่าพวกเราทำอะไรเพื่อพระองค์ ก็มีความสุขพ่อแม่ทุกคนอยากเห็นลูกทำอะไรเพื่อตนไหม อยากทั้งนั้นนะลูกมีความสุข งั้นเราจะทำยังไงให้พระองค์มีความสุขเราก็ไปทุกเดือนน่ะวันเสาร์มันไม่ได้ติดงานอะไรเยอะแยะนี่ช่วงบ่ายๆใช่ไหมบ่าย 1 โมงไปรวมกันที่ลานพระ ลาน
พระราชานุสาวรีย์
ราชานุสาวรีย์ศิริราช100 ปี แล้วก็ไปเจริญพระพุทธมนต์ถวายพระพร ทำจิตภาวนาอุทิศส่วนกุศลให้แก่สรรพสัตว์ผู้ล่วงเกิดแก่เจ็บตาย แล้วก็ เมื่อเดือนที่แล้วได้สตังค์มา 300,000 กว่าบาทก็ นำขึ้นทูลเกล้าถวายเพื่อพระองค์ทรงพระราชทานให้กองทุนศิริราชเพื่อรักษาผู้ป่วยอนาถา ก็ทำอย่างนี้ทุกเดือน ทำมา2 เดือนแล้วใช่ไหมโอ้หลายเดือนแล้วสิเพราะว่ามันทำก่อนหน้าเข้าพรรษา เราก็จะไปกันทุกเดือนไปไหม ไปชวนอย่าไปคนเดียวลูกพาลูกพาหลานชวนข้างบ้านไป เดือนนี้หลวงปู่ตั้งใจว่าทำอาหารไปเลี้ยงไม่แน่ใจว่าแม่ครัวมันจะกลับมาทันหรือเปล่าน้ำมันจะไปอีกไหมไม่รู้มันจะตามน้ำไปไหมไม่รู้ ถ้ากลับไม่ทันก็อาจจะให้เขาเดี๋ยวให้เขาห่อข้าวต้มมาไปแจก ข้าวต้มมัดไปแจกลองท้องเผื่อหิวคนแก่คนเฒ่า เดินทางไกลรถราติด เดี๋ยวลองดูอีกทีครับ อยากให้ทุกคนไปแสดงความจงรักภักดี หลวงปู่ไม่ได้หวังอะไรหวังให้ลูกหลานได้เห็นความสำคัญของแผ่นดินเห็นกตัญญูมีความกตัญญูต่อล้นเกล้าทั้งสองพระองค์ ทำให้ประเทศชาติอยู่ร่วมกันได้อย่างสงบร่มเย็นนะคนมีธรรมะเนี่ยมันเข้าที่ไหนก็ง่ายอยู่ที่ไหนก็ได้ แล้วก็ไม่ทำให้อะไร ลำบากมีแต่ความผ่อนคลาย ในธรรมะเบื้องต้นของมนุษย์ก็ควรจะมีก็คือนิมิตังสาธรูปานังกตัญญูกตเวทิตา คนมีความกตัญญูในหัวใจเนี่ยมันเป็นอะไรที่งามมาก มันลูกมีความกตัญญูต่อพ่อแม่ก็งดงาม พ่อแม่มีความกตัญญูต่อปู่ย่าตายายก็งดงาม ทั้งหมดมีความกตัญญูต่อแผ่นดินต่อชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ก็เป็นความงาม งั้นสังคมมนุษย์ก็จะงามมีแต่ความงดงามให้คนที่จิตใจหยาบช้าหยาบกระด้างไร้ความกตัญญูขาดคุณธรรมให้มันแต่งตัวงามงามมันก็กลายเป็นความต่ำทรามนะ มันก็ไม่งามนะ เอาละให้ทุกท่านที่รับชมรายการปุจฉาวิสัชนาจงรุ่งเรืองเจริญคิดหวังสิ่งใดสมความปรารถนามีปัญญารู้ทั่วถึงธรรมของพระผู้มีพระภาคเจ้าเจริญธรรม เอาตบมือให้เกียรติ
กราบขอบพระคุณองค์หลวงปู่พุทธอิสระนะครับแล้วก็กราบขอบพระคุณทุกท่านด้วยนะครับพุทธศาสนิกชนทุกท่านที่อยู่ที่วัดอ้อน้อยแห่งนี้นะครับเราจะได้เจอกันเป็นประจำแล้วก็ถ้าคุณผู้ชมได้ชมทีวีกันอยู่นะครับก็จะออกอากาศทุกวันพฤหัสบดีนะครับที่ช่อง Daily New TV เวลา 14 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกานะครับก็สามารถติดตามรับชมการสนทนาธรรมปุจฉาวิสัชนากับองค์หลวงปู่พุทธอิสระได้นะครับแล้วก็จะเจอกับผมได้ทุกเดือนนะฮะในวันอาทิตย์สุดท้ายของทุกเดือนนะครับกราบขอบพระคุณทุกท่านด้วยครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวพวกเรา กราบพระแล้วก็ไปพักเข้าห้องน้ำห้องท่าและเตรียมตัวมาปฏิบัติธรรมลง
ค่ะเรียนเชิญทุกท่านนะคะกราบขอบพระคุณองค์หลวงปู่ที่ได้มีเมตตาแสดงธรรมแล้วก็ตอบคำถามให้กับเราอย่างกระจ่างชัดค่ะกราบ กราบ กราบ
ไปพักแล้วก็เคลียร์พื้นที่เดี๋ยวเตรียมปฏิบัติธรรม